สวัสดีครับ นิกรน้อยฟาร์มครับ อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเนาะ มื้อนี้จะ พามาเบิง หนูเดือนครึ่งครับ หนูเดือนครึ่ง มีอยู่ 5-6 บ่อนี่แหละ หนูเดือนครึ่งเนาะ ชุดนี้ก็5ตัว ผู้ครับ ผู้ล้วน5ตัว นี่ครับ5ตัว มือไม่หัดไทยครับ ก็ ผู้ชุดนี้ผู้ครับ มาดูอีก บ่อหนึ่ง บ่อนี้ก็ผู้เนาะ ผู้5ตัว ครับ ผู้5ตัว นี่แหละครับหมองเลี้ยงครับ เบิ่งเอาครับ หมองเลี้ยงเนาะ ง่ายๆครับ มาดู ชุดนี้เมีย 14ตัวครับ เมีย14ตัว หนูเดือนครึ่งนะครับ หนูเกิดวันที่25หนูเดือนครึ่ง ใครอยากทราบ วิธีการเลี้ยงหรือว่าวิธีการ มือใหม่ถ้าอยากจะทราบอย่างอยากถามอย่างไร แอดเข้ามาครับทักเข้ามาถามได้นะครับเนาะ ก็ติดตาม อยากเห็นกัน วิธี อยากจะเรียนรู้วิธีเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เกี่ยวหนูก็ ถามเข้ามาครับ สิตอบให้เนาะ สิลงให้เบิ่งครับ ส่วนนี้ก็ผูเนาะ ส่วนนี้อีก ผู้นี่ก็ผู้ครับ5ตัวครับ นี่ก็ผู้5ตัว มือนี่ก็ เสริมข้าวโพดนิดนึง ข้าวโพดสีแล้วครับนิดนึง อยากรู้วิธีการเลี้ยง วิธีการผสมพันธุ์ เรื่องหยังเกี่ยวกับหนู บอกได้นะครับเดี๋ยวสิ ลงให้ คือตอนนี้ก็ ยัง ทดลองถ่ายเบิ่งครับ ยังบ่เก่งยังตัดต่อวิดีโอบ่เป็นเนาะคือเอาแบบนี้เลย บ่มีการตัดต่อครับ ถ้าบางก็ เข้าไปติดตามเฟซก็ได้ครับ นิกรน้อย ฟาร์มหนูพุกพารวยเนาะ ครับ ชีวิต อยู่ใน YouTube มันไลฟ์สดไปเนาะครับ ก็ฝากติดตาม ไว้ในเด้อ ก็มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะครับ เอาหนูเดือนครึ่ง มาโชว์ สวยๆงามๆนั่นครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จังสิ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ ก็ลองผิดลองถูกอยู่กับ YouTube ยังลงบ่เป็นปานใด ก็ฝากติดตามฝากกด กระดิ่งนะครับ กด Subscribe ให้นะครับ เวลา ไลฟ์เวลาลงเวลาหยังจะได้มีการแจ้งเตือนเนาะครับ ก็ ฝากฟาร์มหน่อยๆ ไว้นะครับเด้อ สวัสดีครับขอบคุณครับ